ลงไปที่ภูเก็ตกันบ้างนะครับที่มีข่าวลือว่าเจอไวรัสนิปาแล้วในประเทศไทย
ค่ะ
ก็ออกมาสยบข่าวลือโดยทางสสจ.ภูเก็ตพร้อมกับกลุ่มโรงพยาบาลเอกชนที่ร่วมแถลงยืนยันชัดเจนว่าไม่มีผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสนิปาที่พบในพื้นที่นะครับพร้อมที่จะยกระดับเฝ้าระวังเข้มนักท่องเที่ยวที่เดินทางจากพื้นที่เสี่ยงซึ่งเรื่องนี้ครับมาจากการเผยแพร่ข้อมูลในสื่อสังคมออนไลน์เกี่ยวกับโรคติดเชื้อไวรัสนิปานี่แหละครับโดยในฝั่งของข้อมูลที่แชร์กันต่อใน
ค่ะ
ภูเก็ต
ออนไลน์เนี่ยมีการอ้างว่ามีผู้ป่วยชาวอินเดียมารักษาโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ต 7 คน
ซึ่ง เป็นข้อมูลที่ ความกังวลให้กับประชาชนทั่วไป ทั่วประเทศนะครับ และวันนี้ขออนุญาตชี้แจง
วันนี้ก็เลยทำให้นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตร่วมกับกลุ่มโรงพยาบาลกรุงเทพดุสิตเวชการหรือ
ประเด็นสำคัญและข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะขออนุญาตให้ทาง
BDMS เปิดแถลงข่าวด่วนนะครับโดยยืนยันว่าข้อมูลดังกล่าวไม่เป็นความจริงครับและอาจจะสร้างความตื่นตระหนกให้แก่ประชาชนเรื่องนี้นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตนายแพทย์ดุษฎีคงตระกูลทรัพย์นะครับบอกว่าจากการตรวจสอบข้อมูลทั้งในสถานพยาบาลของทั้งรัฐและเอกชนไม่พบรายงานผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสนิปาที่เข้ารับการรักษานะครับ
ตอนนี้นะครับอยู่ที่ รัฐเวสต์เบงกอลในอินเดีย นะครับเพราะนั้นไฟบินตรงของ
และทุกสถานพยาบาลก็ได้มีการดำเนินการมาตรการคัดกรองเฝ้าระวังและป้องกันการติดเชื้ออย่างเคร่งครัดตามแนวทางของกระทรวงสาธารณสุขครับแล้วก็ให้ความสำคัญสูงสุดต่อความปลอดภัยของผู้รับบริการญาติแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์นะครับ
รัฐนี้มาถึงภูเก็ต
ซึ่งฟากของกลุ่มโรงพยาบาลเอกชนเอง ทางผู้ช่วยประธานคณะผู้บริหารกลุ่ม 6 บริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัดมหาชนผู้อำนวยการโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตและ
หรือมีผู้ติดเชื้อ ในโรงพยาบาลกรุงเทพสิริโรจน์ตามที่เป็นข่าว
โรงพยาบาลดีบุกแพทย์หญิงลลิตากองศรีหาก็บอกว่า
และในส่วนของโรงพยาบาล ทั้ง3 โรงพยาบาลเองได้มีมาตรการ
หลังจากได้รับรายงาน ข้อมูลดังกล่าวเนี่ยนะครับ
ในการคัดกรอง
ก็ได้มีการตรวจสอบกับทุกโรงพยาบาลในสังกัด
เบื้องต้น
ก็ไม่พบรายงานผู้ป่วยด้วยเชื้อไวรัสดังกล่าวเข้ารับการรักษาตัวแต่อย่างใดนะครับ จากข้อมูลดังกล่าวสร้างความเสียหายให้กับโรงพยาบาลและภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตอย่างมาก ทางโรงพยาบาลได้ดำเนินการลงบันทึกประจำวันไว้ที่สถานีตำรวจแล้วนะครับเพื่อให้ดำเนินการกับคนที่เผยแพร่ข้อความอันเป็นเท็จตามกฎหมายนอกจากนี้ยังแจ้งข้อเท็จจริงไปทางเพจด้วยเพื่อให้แสดงความรับผิดชอบแล้วก็ยืนยันว่าไม่พบผู้ป่วยตามที่มีการกล่าวอ้างครับ
มันยังไม่มีผู้ป่วยหรือผู้ส่วนนี้ยังเต็มที่นะครับยังไม่มีเชื้อโรค โทษนะครับยังไม่มีผู้ป่วยที่ต้องสงสัยกระทรวงสาธารณสุขนะครับจังหวัดภูเก็ตเราตื่นตัวและระวังเต็มที่ในการป้องกันไม่ให้เกิดไวรัสนี้ทุกรูปแบบนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่ณตอนนี้ยังไม่มีเชื้อโรคในพื้นที่เรา
ปัจจุบันนะคะ ไม่มีผู้ป่วยที่เข้าข่ายต้องสงสัยหรือมีผู้ติดเชื้อในโรงพยาบาลกรุงเทพสิริโรจน์ตามที่เป็นข่าวค่ะซึ่งต้องขอเน้นย้ำว่าณปัจจุบันยังไม่มีเคสที่เข้าข่ายหรือพบเคสผู้ติดเชื้อเลยค่ะ
ล่าสุดนะครับทางจังหวัดภูเก็ตเองก็ยกระดับมาตรการเตรียมความพร้อมรับมือโรคติดเชื้อไวรัสนิปาห์อย่างรอบด้านนะครับทั้งคัดกรองผู้เดินทางณด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศท่าอากาศยานภูเก็ตโดยเฉพาะคนที่เดินทางจากพื้นที่เสี่ยงครับการเพิ่มความเข้มข้นในการเฝ้าระวังผู้ป่วยที่มีประวัติเดินทางหรือว่าสัมผัสเสี่ยง การเตรียมห้องแยกควบคุมการติดเชื้ออุปกรณ์ส่วนป้องกันส่วนบุคคล ตลอดจนระบบการเก็บแล้วก็ส่งสิ่งส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการที่จะสามารถทราบผลได้อย่างรวดเร็วรวมถึงการสื่อสารความเสี่ยงแล้วก็ให้คำแนะนำด้านสุขภาพแก่ประชาชนและก็นักท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ความร่วมมือเนี่ยเป็นแบบ One Health โดยร่วมกับทางหน่วยงานด้านปศุสัตว์ในการเฝ้าระวังโรคในสัตว์อย่างใกล้ชิดด้วย มีการสุ่มตรวจแล้วก็จัดเตรียมแผนตอบโต้กรณีพบผู้ป่วยสงสัยเพื่อที่จะให้สามารถควบคุมสถานการณ์ได้อย่างทันท่วงทีครับ